ทุกคนค่ะต้ากลับมาที่นี่อีกแล้วค่ะ ทุกคนจะคุ้นชินกับบรรยากาศข้างหลังเขามากนะคะ บอกเลยว่าติดใจมากครั้งที่แล้วที่ทำรักแร้ไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวครั้งนี้นะคะต้าก็จะมาทำ Brazilian นะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยิน Brazilian มาแล้วนะคะ ว่าแบบเป็นการกำจัดขนน้องตรงนั้นนะคะ ทุกคนแต่บอกเลยว่า ครั้งที่แล้วนะคะ ที่ต้ามาทำคือพี่ๆที่ร้านก็คือแนะนำว่าที่นี่แบบยืนหนึ่งเหมือนกัน แล้วต้าก็กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ยอมรับเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยติดใจและหลงรักที่นี่ซะแล้วทั้งการบริการรวมถึงความสะอาดของคลินิกแถมที่สำคัญนะคะใบมีดไม่ใช้ซ้ำค่ะเปลี่ยนทุกครั้งมาตรฐานมาก
มีเหตุผลหลายอย่างเลยนะคะ ที่แบบ อยากทำ Brazilian เนาะเพราะว่าบางทีแบบ เพื่อความสะอาดอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะแล้วแบบ คือตัวต้าเองอะเคย โกนเองนะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าขนที่ขึ้นมามันแข็งค่ะทุกคน <laughs> คือเหมือนโกนแล้วก็ทรมานตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมาให้ผู้เชี่ยวชาญทำดีกว่านะคะ
เริ่มแล้วค่ะกับขั้นตอนแรกนะคะทุกคนตอนนี้ก็กำลังโกนขนน้องสาวนะคะเขินเลยเอามือถือมาเล่นแก้เขิน
ตอนนี้ก็โกนขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถึงขั้นตอนของการทำความสะอาดนะคะ ทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมากทุกคนค่ะกำลังจะเริ่มทำจริงๆแล้วนะคะ ทุกคน มาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะทาเจลนะคะ เหมือนที่ทำขนรักแร้เลยนะคะ ตอนนี้ลงเจลไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนคือเย็นมากชาเลยค่ะเหมือนทายาชาเลยค่ะ เย็นมากตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วนะคะ ได้ค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าระหว่างทำเนี่ยรู้สึกแบบจี๊ดๆเหมือนไฟฟ้าสถิตค่ะทุกคนแต่มันรู้สึกได้เลยว่าเจ้าเลเซอร์เนี่ยเข้าไปถึงรากขนเลยค่ะใช้เวลาประมาณ40นาทีในการทำนะคะทุกคนบอกเลยว่าชิลๆค่ะทุกคนค่ะเจ้าเจลเย็นเนี่ยช่วยได้เยอะเลยไม่ต้องกลัวเจ็บ
เรียบร้อยแล้วโอ้ ทุกคนชิลจริง
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
แต่ก็คือรู้สึกแป๊บๆ
รู้สึกแบบจี๊ดๆนิดนึง หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วต้องลงครีมอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวทา กันระคายเคือง
อ๋อ เดี๋ยวจะมีทากันระคายเคืองนะคะทุกคน
ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้ากันระคายเคืองเนี่ยเป็นครีมสูตรพิเศษสกัดจากสมุนไพรนำเข้าจากต่างประเทศที่จะช่วยฟื้นฟูปลอบประโลมผิวหลังทำเลเซอร์กำจัดขนบริการฟรีที่ชาน่าคลินิกเท่านั้นเลย
ทุกคนคะตอนนี้ต้าก็ทำขน Brazilian เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าความรู้สึกหลังทำคือรู้สึกแบบ fresh มาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอย่างที่คิดเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบสบายมากๆนะคะ ทุกคนชอบมากเลยอะคือที่เนี่ยเขาแบบยืนหนึ่งเรื่องการกำจัดขนจริงๆนะคะ ทุกคนคือแบบติดใจตรงต้องมาแบบรอบสองแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆรอบเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าชอบมากๆเลยค่ะ ใครที่แบบสนใจเรื่องการกำจัดขนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ได้หมดเลยนะคะ ที่ต้าถามที่ร้านคือแบบสามารถกำจัดได้ทุกส่วนเลยนะคะ ทุกคนทั้งตัวเลยนะคะ กำจัดขนก็แล้วทั้งรักแร้แล้วก็ Brazilian นะคะ บอกเลยว่าถูกใจมาก ตอนนี้ต้าก็จะไปคุยกับเขาเรื่องบริการอื่นๆอีกนะคะ เห็นว่าที่นี่นะคะ มีคอร์สทรีทเมนต์หน้า มีคอร์สดริปผิวเยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวต้าจะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ต้าไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ